สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ Am farm พบกันที่คอกหมูเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับสถานการณ์ช่วงนี้ แต่ละพื้นที่เงียบเหงากันบ้างไหมนะคะ พูดถึงราคานะคะ อยากจะบอกว่า ยิ้มไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้แบบยิ้มทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยใกล้จะได้ออกแล้ว แต่ว่าราคาก็ยังมีแนวโน้มที่จะดิ่งลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าราคาบอกว่ายืนราคาประกาศนะคะ แต่จริงๆแล้วมัน มันก็เป็นสัญญาณว่ามัน มัน มันลงเรื่อยๆนะคะทุกคน เนื่องด้วยปัญหาต้นทุนวัตถุดิบอาหารนะคะ ที่ ที่มันยังสูงเกินความเป็นจริงนะคะ ทั้งพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็พวกกากถั่วเหลืองพวกนี้นะคะ มัน มันราคาสูงเกินจริงนะคะ มันส่งผลให้ต้นทุนการผลิตหน้าฟาร์มเนี่ย จริงๆแล้วเขาพยายามผลักดันให้อยู่ที่ เก้าสิบหก นะคะ แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะให้อยู่ อยู่ที่ราคานี้ก็เพราะว่ามัน มันเป็น มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่พูดมาก็คือพวกกากถั่วเหลือง พวกข้าวโพดวัตถุดิบอะไรเงี้ย มัน มันเป็นราคาที่ยังสูงเกินจริงอยู่นะคะ ในขณะที่เพื่อนบ้านนะคะ อย่างเช่นเวียดนามแล้วก็จีนเนี่ย ราคาต้นทุนหมูหน้าฟาร์มนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลแค่นั้นเองนะคะ มาดูราคาวันพระนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนา หกหก นี่แหละทุกคนนะคะ ราคาประกาศจากสมาคมนะคะ ยืนราคาเดิมนะ ภาคตะวันตกบอกว่า บอกว่ายืนราคาเดิมนะคะ ฟังดูนะคะ ภาค ภาคตะวันตกราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ภาคตะวันออก เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ ภาคอีสาน เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ภาคเหนือ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ ส่วนภาคใต้ราคายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาประกาศนะคะ แต่ราคาจริงซื้อให้เราถึงไหมล่ะ ก็ไม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นราคาหน้าฟาร์ม ราคาหน้าคอกของเราพ่อค้ามาซื้อ เขาก็ไม่ซื้อถึงอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะราคาก็อยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบสอง บาทจะได้หรือเปล่า บางพื้นที่ก็น่าจะไม่ถึงแล้วนะ ราคาประมาณนี้นะคะ เผลอๆนะ บางพื้นที่เจอพ่อค้ากดราคาหน่อย อาจจะเหลือ เจ็ดสิบ แล้วก็ได้นะคะ โอ้โห ยิ่งมองยิ่งช้ำนะคะ เนี่ย ใกล้จะได้ออกแล้ว แต่ราคาโคตรถูกเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่รู้ ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันมองไม่เห็นกำไรเลยอ่ะทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามันยังอยู่ในลักษณะแนว ดิ่งลงแบบนี้นะคะ มีแนวโน้มว่า มันเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการ ตัดรายย่อยลงไปในตัวเลยนะคะ เป็นการฆ่าเกษตรกร รายย่อยไปในตัวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า จะอยู่หรือจะไปมันก็ต้องวัดกันช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่า ในขณะที่ ราคาหมูดิ่งลงดิ่งลงทุกวันนะคะ ซึ่งมันสวนทางกับ ราคาอาหารเม็ดที่เราใช้นะคะ แล้วในความเป็นจริงในการเลี้ยงหมูขุนเนี่ย หลักการที่เราจะใช้อาหารเสริมเพื่อลดต้นทุนเนี่ย เราก็ใช้แค่เป็นอาหารเสริมได้นะ แต่เรานำมาเป็นอาหารหลัก หรือจะจะตะบี้ตะบันให้กินเฉพาะหญ้าเฉพาะอาหารเสริมหยวกกล้วย แล้วไม่ซื้ออาหารเม็ดมาให้เนี่ย มันก็ไม่โตนะคะ หมูขุน เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถที่จะ ที่จะ คือเราก็ยังต้องแบกภาระราคาที่มันสูงเกินจริงอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อไป นะคะ พูดถึงหมู เอ่อ ก่อนหน้านี้สัก ห้าหก ปีหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วไม่นานมาแล้วนะคะ เคย จำได้ว่าเคยขายราคา หกสิบ บาทก็เคยขายมาแล้วนะ แต่ว่าณตอนนั้นน่ะ มัน มันราคาอาหารเม็ดน่ะ มันไม่ได้แพงขนาดนี้นะคะ มันยังพอจะมีกำไรให้เราเห็นอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเราจะขายโลหกสิบนะคะ แล้วก็ช่วงนั้น มันก็จะขายยากหน่อย เพราะว่าเป็นเงินเซ็นซะส่วนมากนะคะ แต่ว่าเกษตรกรก็ ก็ ก็อยู่ได้นะคะ ถ้าเราเจอพ่อค้าที่ดี แต่มาตัดมาณปัจจุบันนี้นี้เนี่ยนะคะ มันก็ เป็นอะไรที่ ที่บอกว่า ยากมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่หวังนะคะ หวังฝากความหวังไว้กับรัฐบาลใหม่แล้วแหละนะคะ ทุกคนว่า จะเข้ามาช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ นะ ตอนนี้เนาะ ค่ะ วันนี้นะ ขออนุญาตบ่นพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ เพื่อนๆนะคะ สามารถร่วมคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดถ้าถูกใจนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ